ตอนที่ 21 ความแข็งแกร่งที่เพียงพอ ยามเช้าในดินแดนวิวัฒนาการยังคงปกคลุมด้วยหมอกบาง กลิ่นดินชื้นผสมกับไอดิบของป่าลึกยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ลมหายใจของเรนพ่นไอร้อนออกมาเบาๆเมื่อเขาลุกขึ้นจากกองไฟที่มอดลง ข้างกายริกกำลังฝึกวอร์มร่างกายช้าๆหลังจากได้พักเต็มที่ทั้งคืนและดูดซึมคริสตัลระดับต่ำที่เรนมอบให้ไปแล้วทั้ง4ชิ้นแม้ร่างกายเขายังไม่แข็งแรงเต็มร้อยแต่ก็กลับมาสมบูรณ์พอจะเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัว พร้อมหรือยัง เรนถามเสียงเรียบพลางตรวจสอบดาบหมอกครามในมือ ถ้าไม่ใช่มอนสเตอร์ระดับกลางฉันสู้ได้แน่ ริกยิ้มจางๆแต่มั่นใจ ล่ามอนสเตอร์ ความสำเร็จแรก ทั้งสองคนใช้เวลาในช่วงเช้าและบ่ายของวันนั้นออก ล่ามอนสเตอร์ระดับต่ำในรัศมีที่กว้างขึ้นจากแคมป์เดิม พวกเขาเคลื่อนไหวอย่างมีแบบแผนและระมัดระวังมากขึ้น ใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมาปรับกลยุทธ์ให้เหมาะกับแต่ละตัว มอนสเตอร์ที่พวกเขาเจอมีตั้งแต่ แมลงเกราะหนามสีเขียว เคลื่อนไหวช้าแต่มีเกราะแข็งต้องใช้การเจาะจุดอ่อนใต้ท้อง กิ้งก่าหินดำ เร็วแต่โง่โดนล่อเข้าไปในกับดักง่ายๆ งูน้ำพิษผิวน้ำ ว่องไวต้องโจมตีในจังหวะพ่นพิษ หมูป่าหนามแหลม บ้าคลั่งแต่พุ่งอย่างไม่มีทิศทาง นกคลื่นเสียง บินอยู่เหนือหัวต้องใช้โล่หอยเปลือกทองต้านการโจมตีจากอากาศ แมงมุมลายเพลิง เร็วและยิงใยไฟต้องฟันก่อนมันได้จังหวะ หนูยักษ์ทมิฬ สร้างฝูงต้องจัดการให้เร็ว อีกัวน่าเงา ล่องหนบางจังหวะแต่เสียงฝีเท้าเป็นจุดอ่อน ถึงพวกเขาจะไม่ได้ไอเทมพิเศษจากการล่าเลย แต่ผลลัพธ์ก็ชัดเจน พลังวิวัฒนาการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เสียงแจ้งเตือน คุณได้รับคะแนนวิวัฒนาการระดับต่ำบวก 1.4 คุณได้รับคะแนนวิวัฒนาการระดับต่ำบวก 1.7 คุณได้รับคะแนนบวก 1.2 คุณได้รับคะแนนบวก 1.0 คุณได้รับคะแนนบวก 1.6 คุณได้รับคะแนนบวก 1.5 คุณได้รับคะแนนบวก 1.7 เสียงแจ้งเตือน คะแนนวิวัฒนาการระดับต่ำครบ 10-10 คุณสามารถเลื่อนระดับวิวัฒนาการได้แล้ว ก้าวสู่ระดับใหม่ เรนหยุดยืนกลางป่าดวงตาจับจ้องหน้าต่างสถานะที่ปรากฏขึ้นตรงหน้าอย่างเยือกเย็น สถานะผู้วิวัฒนาการ ชื่อ เรน ระดับวิวัฒนาการ 1 คะแนนระดับต่ำ 10 เลื่อนระดับชั้นได้ คะแนนระดับกลาง 0.8 ถึง 10 ความแข็งแกร่ง 12.8 สกิล ไม่มี อุปกรณ์ ดาบหมอกคราม ทนทาน 98% มีดเขี้ยวแมวเงา ทนทาน 78% โล่หอยเปลือกทอง ทนทาน 99% ชุดเกราะหนังเกล็ดกิ้งก่าหนาม สวมใส่ ทนทาน 72% เรนพึมพำเบาๆ ยังไม่ถึงเวลาอัพตอนนี้ ริกมองเขาเล็กน้อยอย่างประหลาดใจ นายจะไม่อัพตอนนี้เหรอ ทำไม ยังไม่รู้ว่าการเลื่อนระดับจะใช้เวลาหรือเปล่า หรือจะทำให้ร่างกายเปราะบางช่วงหนึ่ง ถ้าเกิดมอนสเตอร์ระดับกลางโผล่ขึ้นมาตอนนั้นล่ะ ริกพยักหน้าเบาๆเห็นด้วย งั้นเราลุยต่อ แต่เปลี่ยนจุดกันเลยไหม ใช่ ได้เวลาทิ้งแคมป์เก่าแล้วออกสำรวจลึกเข้าไปในป่าดึกดำบรรพ์หามอนสเตอร์ระดับกลางตัวต่อไป ก้าวแรกสู่ป่าลึก เส้นทางที่พวกเขาเดินต่อไปเป็นเส้นทางที่แทบไม่มีร่องรอยของผู้วิวัฒนาการคนอื่น เสียงนกเสียงใบไม้ไหวและเสียงฝีเท้าของพวกเขาคือสิ่งเดียวที่อยู่ในโลกนั้น เรนใช้ดาบหมอกครามตัดพงหญ้าและกิ่งไม้ขวางทาง ขณะที่ริกถือโล่หอยเปลือกทองไว้ข้างหน้าเพื่อกันภัยหากมีมอนสเตอร์ซุ่มโจมตี เส้นทางเริ่มเปลี่ยนไปดินกลายเป็นชื้นขึ้นหญ้าสูงขึ้นและต้นไม้หนาแน่นขึ้นแสงแดดที่ส่องผ่านเริ่มน้อยลง เราคงเข้าเขตชั้นในของชั้นที่หนึ่งแล้วล่ะ ริกพึมพำ ยิ่งเข้าไปลึกเท่าไรโอกาสเจอมอนสเตอร์ระดับกลางยิ่งสูง เรนพูดเสียงเรียบแต่ในตาเปล่งประกายด้วยความคาดหวัง จุดเริ่มต้นของการล่าระดับใหม่ พวกเขาเดินอยู่หลายชั่วโมงก่อนจะหยุดอยู่บริเวณพื้นที่ที่ดูคล้ายแอ่งน้ำขนาดเล็ก ล้อมรอบด้วยต้นไม้สูงใหญ่และมีเสียงลมหายใจแผ่วเบาจากบางสิ่ง เงาขนาดใหญ่เคลื่อนไหวในระยะไกล มันมีรูปร่างคล้ายหมาป่าแต่ตัวโตเกินไปขนของมันสีดำแซมเงินดวงตาเปล่งแสงสีน้ำเงินซีด มอนสเตอร์ระดับกลางแน่ๆ เรนกระซิบ ดาบหมอกครามถูกดึงออกจากฝักโล่ของริกยกขึ้นมาอย่างพร้อมเพรียง และนั่นคือสัญญาณเริ่มต้นของการล่าระดับใหม่ ตอนที่ 22 เงาหมาป่าแห่งป่าลึก เสียงหอบหายใจต่ำๆดังสะท้อนก้องในเงามืดของป่าดึกดำบรรพ์ดวงตาสีน้ำเงินซีดของหมาป่าเงาแฝงประกายอาฆาต มันย่างก้าวช้าๆไปตามพุ่มไม้ลมหายใจของมันเป็นไอเย็นในอากาศร้อน และทุกย่างเท้าของมันแทบไร้เสียง เรนยืนนิ่งหยิบดาบหมอกครามขึ้นตั้งรับดวงตาสีดำเรียบเฉยของเขาจับจ้องเป้าหมายไม่กระพริบ ระวังลมหายใจมันอาจมีผลต่อประสาทสัมผัส เขากระซิบกับริกที่อยู่ข้างกัน ริกพยักหน้ารับคำกำโล่หอยเปลือกทองแน่นแล้วหมอบต่ำลงรอคำสั่งโจมตี ศัตรูตัวแรกในระดับใหม่ ในเสี้ยววินาทีหมาป่าเงากระโจนออกจากพุ่มไม้ราวกับสายลม ดวงตาสีฟ้านั้นจ้องตรงมาที่เรนอย่างไม่ลังเล กรงเล็บแหลมคมสะท้อนแสงจางจากยอดไม้ พืบ เรนหมุนตัวหลบไปด้านข้างอย่างเฉียบคม ดาบหมอกครามฟาดสวนไปในจังหวะที่หมาป่าลอยผ่าน ฉึก แผลยาวปรากฏที่สีข้างของหมาป่าเงา มันส่งเสียงคำรามต่ำๆสะบัดตัวถอยไป เลือดมันเย็นเหมือนหมอก เรนสังเกตขณะเห็นหยดเลือดจางไหลเป็นเส้นสีฟ้าเรืองแสง มันฟื้นฟูตัวเองด้วยหมอก ริกตะโกนหลังเห็นบาดแผลเริ่มสมานช้าๆ ประสานพลัง เรนและริกไม่รอช้าพวกเขาเข้าจู่โจมพร้อมกันอีกครั้ง ริกพุ่งเข้าชนด้วยโล่ผลักร่างของหมาป่าจนกระเด็นไปติดต้นไม้ เรนใช้จังหวะนั้นสไลด์ต่ำแล้วแทงดาบเข้าที่ขาของมันอย่างแม่นยำ ชัวขาหลังซ้ายของหมาป่าถูกฟันจนกระดูกเผยออก มันล้มลงในท่าหลุบต่ำพร้อมส่งเสียงคำรามสถานป่า ทันใดนั้นหมอกหนาทึบก็ปะทุจากตัวมันกระจายทั่วบริเวณอย่างรวดเร็วบดบังวิสัยทัศน์ทั้งหมด หมอกแห่งจิตหลอน มันจะหนีหรือไม่ก็โจมตีซ้ำในหมอก เรนกัดฟันแน่น เขาหลับตาแล้วตั้งสมาธิฟังเสียงการเคลื่อนไหวรอบตัว ท่ามกลางหมอกหนานั้นเสียงฝีเท้าเบาๆดังเข้ามาทางซ้ายแล้วหายไปอย่างรวดเร็ว เสียงลมหายใจแผ่วเบาจากด้านหลัง เพ้ง ริกใช้โล่กันไว้ทันเวลากรงเล็บของหมาป่าเงาปะทะกับโล่จนเกิดประกายไฟ เสียงกรีดเฉียดผิวโล่ดังก้อง เรนไม่ลังเลใช้สัญชาตญาณแทงดาบไปในความว่างเปล่า ชัวเสียงเนื้อฉีกกระจายออกพร้อมเสียงคำรามสุดท้ายของหมาป่าเงา สิ้นสุดการล่า เสียงแจ้งเตือน คุณสังหาร หมาป่าเงาหมอก ระดับกลาง คุณได้รับ คริสตัลระดับกลาง1ชิ้น คุณได้รับ กรงเล็บหมาป่าหมอกอุปกรณ์ เรนค่อยๆหยิบคริสตัลที่เปล่งแสงสีฟ้าอ่อนขึ้นมา มันสั่นเบาๆราวกับยังหลงเหลือพลังของหมาป่าเงาอยู่ในนั้น เขากินคริสตัลทันทีและสำรวจอุปกรณ์ใหม่ กรงเล็บหมาป่าหมอกเป็นกรงเล็บโลหะสีดำหม่นยืดหดได้ราวกับติดมากับมือของผู้ใช้ มันเหมาะสำหรับใช้โจมตีเร็วและซ่อนตัว เก็บไว้ใช้ยามต้องการลอบโจมตี เขาพึมพำเบาๆแล้วเก็บไว้ในกระเป๋า การเดินทางต่อ หลังพักหายใจเล็กน้อยพวกเขาก็ออกเดินทางต่อสภาพแวดล้อมรอบตัวเริ่มเปลี่ยนอีกครั้ง ต้นไม้สูงใหญ่กลายเป็นผืนป่าทึบ เต็มไปด้วยเสียงแปลกประหลาดของสิ่งมีชีวิตที่พวกเขาไม่เคยพบเจอมาก่อน กลิ่นไอดินผสมกับกลิ่นมอดและกลิ่นเลือดที่ยังติดปลายดาบของเรน พลังเราน่าจะพอรับมือกับมอนสเตอร์ระดับกลางได้แล้ว ถ้าโจมตีพร้อมกัน ริกพูดพลางเช็ดเลือดที่ติดโล่ ใช่ แต่พอถึงเวลาฉันจะเลื่อนระดับวิวัฒนาการ ต้องเตรียมพื้นที่ปลอดภัยไว้ก่อน เรนตอบเสียงเรียบ เมื่อเดินทางมาถึงแอ่งน้ำเล็กๆอีกแห่งพวกเขาหยุดพักและเรนเปิดหน้าต่างสถานะขึ้นมา สถานะผู้วิวัฒนาการ ชื่อ เรน ระดับวิวัฒนาการ 1 คะแนนระดับต่ำ 10 เลื่อนระดับชั้นได้ คะแนนระดับกลาง 1.6 ถึง 10 ความแข็งแกร่ง 13.6 สกิล ไม่มี อุปกรณ์ ดาบหมอกคราม ทนทาน 96% มีดเขี้ยวแมวเงา ทนทาน 77% โล่หอยเปลือกทอง ทนทาน 78% ชุดเกราะหนังเกล็ดกิ้งก่าหนาม สวมใส่ ทนทาน 71% กรงเล็บหมาป่าหมอก ทนทาน 100% เวลานับถอยหลัง 00 ต่อ 00 ต่อ 00 เข้า ออก การล่าครั้งแรกในระดับกลางจบลงด้วยชัยชนะ แต่ดินแดนวิวัฒนาการยังคงซ่อนอันตรายที่ลึกยิ่งกว่านี้ไว้อยู่มากมาย และเรนยังไม่ยอมอัปเกรดตัวเองจนกว่าจะพร้อมที่สุดสำหรับการก้าวต่อไป ตอนที่ 23 กระทิงเขาเหล็ก ผืนป่าทึบเริ่มเผยให้เห็นลานดินโล่งกว้าง ที่ซึ่งพื้นดินถูกเหยียบย่ำเป็นรอยลึกคล้ายกับสนามประลองขนาดย่อม ต้นไม้โดยรอบมีร่องรอยการขวิดและชนแตกหักเป็นทางยาว หลุมตื้นลึกกระจายไปทั่วบริเวณ บ่งบอกถึงพลังและความดุร้ายของสิ่งมีชีวิตบางอย่าง เรนหยุดฝีเท้าดวงตาหรี่ลงขณะมองไปรอบๆด้วยความระแวดระวัง กลิ่นเหล็กกับกลิ่นดิน มันใกล้เข้ามาแล้ว เขากระซิบเบาๆ และในชั่วพริบตานั้น เสียงกระแทกดังกระหึ่มก็ตามมา พร้อมกับร่างอสูรขนาดใหญ่ที่ทะลุพุ่มไม้เข้ามาราวกับรถถังพุ่งทะลุกำแพง กระทิงเขาเหล็กปะทะ มันสูงเกือบ3 เมตร ลำตัวแน่นราวกับหินผาเขาทั้งสองข้างหนาเหมือนเสาเหล็กและแหลมคมพอที่จะทะลวงต้นไม้ได้ในครั้งเดียว หนังของมันเป็นเกล็ดแข็งคล้ายเหล็กที่ผสมกับกระดูก มีสีดำแซมเทาขณะที่ดวงตามันแดงฉานราวกับถ่านไฟ กระทิงเขาเหล็ก เรนพึมพำขณะยกโล่ขึ้นตั้งรับ แผ่นดินสั่นเลย ไม่แปลกที่มันจะเคยชนต้นไม้ล้มทั้งแถบ ริกพูดเบาๆขณะหมอบลงเตรียมพร้อม จากนั้นมันพุ่งเข้าใส่พวกเขาในจังหวะไม่ให้ตั้งตัว การต่อสู้อันดุเดือด เรนยกโล่หอยเปลือกทองขึ้นรับแรงกระแทกเต็มๆ โครม แรงชนมหาศาลผลักร่างเขากระเด็นไป10 กว่าเมตร โล่ในมือแตกกระจายทันทีร่างเขากลิ้งไปตามพื้นจนกระแทกกับต้นไม้ใหญ่ เรน ริกร้อง กระทิงเขาเหล็กไม่รอช้าพุ่งตามไปหมายจะซ้ำแต่ริกกระโจนเข้าใช้โล่กระแทกด้านข้างของกระทิงจนมันเสียจังหวะเล็กน้อย ชัวหนามแหลมกิ้งก่าฝังเข้าไปในเกล็ดหนาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นมันคำรามอย่างโกรธเกรี้ยวเหวี่ยงหัวกลับมาอย่างรุนแรงจนริกต้องถอยกรูด เรนยันตัวลุกขึ้นดวงตาเย็นเฉียบถ้าไม่ทำลายเขามันเราจะไม่มีทางหยุดมันได้เขาดึงดาบหมอกครามออกวิ่งอ้อมไปด้านหลังในขณะที่กระทิงพุ่งใส่ริกอีกครั้งคราวนี้เขากระโดดขึ้นบนหลังมันแล้วแทงดาบตรงฐานของเขาขวาอย่างแม่นยำ ฉึกเสียงร้องคำรามก้องไปทั่วพื้นที่มันสะบัดอย่างบ้าคลั่งพยายามเหวี่ยงเรนออกจากหลังแต่เรนเกาะไว้แน่นแล้วเสียบดาบซ้ำลงไปตรงจุดเดิม ความเงียบหลังชัยชนะในที่สุดร่างมหึมาของกระทิงเขาเหล็กล้มลงพร้อมเสียงครืนสนั่นดวงตาสีแดงของมันค่อยๆมืดดับ เสียงแจ้งเตือนคุณสังหารกระทิงเขาเหล็กระดับกลางคุณได้รับคริสตัลระดับกลาง1ชิ้นคุณได้รับขวานกระทิงเขาเหล็กเรนลงจากหลังของมันหอบหายใจแรงดวงตายังจับจ้องซากศพตรงหน้า โล่ของฉันแตกเขาวางซากเศษโล่ที่ยังเหลือไว้ข้างๆอย่างไม่เสียดาย แบ่งรางวัลเรนหยิบคริสตัลระดับกลางขึ้นมากินทันทีแสงเรืองรองวูบผ่านร่างกายของเขาชั่วครู่ คะแนนระดับกลางบวก 0.8 เขาหันไปหยิบขวานกระทิงเขาเหล็กยื่นให้ริกโดยไม่พูดอะไร ริกรับมาดวงตาเขาฉายแววขอบคุณปนตกใจแน่ใจเหรอใช่แกใช้ขวานได้คล่องกว่าอยู่แล้วเรนตอบเสียงเรียบ ริกยิ้มบางๆก่อนจะเก็บขวานเข้ากระเป๋าอุปกรณ์เตรียมพักพวกเขาลากซากกระทิงบางส่วนเข้าไปยังพื้นที่พักชั่วคราวที่พวกเขาเคยปักหมุดไว้ก่อนหน้าใต้โขดหินใหญ่ใกล้ลำธารที่น้ำยังใสสะอาด คืนนี้เราจะกินเนื้อกระทิงเขาเหล็กกันเรนพูดเสียงแตกไม้แห้งดังตามมาขณะริกเริ่มก่อไฟส่วนเรนแล่เนื้อส่วนที่ยังดีและไม่ปนเปื้อนเพื่อนำมาทำเป็นอาหารสำหรับคืนนี้ กลิ่นเนื้อย่างเริ่มโชยฟุ้งในบรรยากาศที่เริ่มสงบราวกับสงครามเมื่อช่วงกลางวันไม่มีอยู่จริง อร่อยดีแข็งไปหน่อยแต่ดีกว่ากินพืชป่าแห้งๆแน่นอนริกพูดยิ้มยิ้ม มันจะทำให้เราสองคนแข็งแกร่งขึ้นได้อีกแค่ยังไม่พอเรนตอบสถานะล่าสุดหลังจากมื้อค่ำจบลงเรนเปิดหน้าต่างสถานะขึ้นอีกครั้งสถานะผู้วิวัฒนาการชื่อเรนระดับวิวัฒนาการ 1 คะแนนระดับต่ำ 10 เลื่อนระดับชั้นได้คะแนนระดับกลาง 2.4 ถึง 10 ความแข็งแกร่ง 14.4 สกิลไม่มีอุปกรณ์ดาบหมอกครามทนทาน 94% มีดเขี้ยวแมวเงาทนทาน 76% ชุดเกราะหนังเกล็ดกิ้งก่าหนามสวมใส่ทนทาน 10% กรงเล็บหมาป่าหมอก ทนทาน 100% เวลานับถอยหลัง 00 ต่อ 00 ต่อ 00 เข้า ออก คืนนี้ พวกเขาพักผ่อนใต้ท้องฟ้ายามราตรี ที่ซึ่งแสงดวงดาวยังส่องผ่านพุ่มไม้เหนือหัว แต่พรุ่งนี้จะไม่มีที่ให้พักอีก เพราะพวกเขาจะต้องเจอศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าเดิม และเรนจะต้องตัดสินใจจะเลื่อนขั้นวิวัฒนาการในดินแดนนี้ หรือรอจนกว่าจะได้ทั้งหมดที่เขาต้องการ ตอนที่ 24 1 เดือนแห่งการล่า แสงแดดอ่อนลอดผ่านม่านใบไม้หนาทึบ เผยให้เห็นร่างของชายสองคนที่กำลังเดินผ่านป่าเขียวขจีอย่างเงียบงัน หนึ่งถือดาบยาวสีฟ้าหมอก อีกคนแบกขวานขนาดใหญ่บนหลังทั้งสองมีร่องรอยคราบเลือดและฝุ่นดินประปรายบนชุดเกราะ แต่ในดวงตาเต็มไปด้วยความแน่วแน่ ผ่านไป1 เดือนแล้วสินะ ริกพูดขึ้นขณะยกมือปาดเหงื่อจากหน้าผาก เรนพยักหน้าช้าช้าพลางใช้ปลายดาบหมอกครามเช็ดคราบเลือดของมอนสเตอร์ตัวล่าสุดออก ใช่ แต่เราทำได้ดีกว่าที่คิดไว้ เส้นทางแห่งความอุตสาหะ ตลอด1 เดือนที่ผ่านมาพวกเขาไม่ได้พบมอนสเตอร์ระดับกลางบ่อยนัก เส้นทางที่พวกเขาเลือกเดินยังคงอยู่ในขอบเขตปลอดภัยของดินแดนวิวัฒนาการชั้นที่1ซึ่งแม้จะมีโอกาสพบมอนสเตอร์ระดับกลางอยู่บ้างแต่ส่วนใหญ่ที่พวกเขาเจอเป็นเพียงมอนสเตอร์ระดับต่ำ หมาป่าเขี้ยวดำ งูหนามน้ำกรด แมงมุมควัน อีกาเงา ตะขาบเขี้ยวสนิม นกขนน้ำแข็ง มดโลหิต หนูยักษ์กรงเล็บ กระรอกเข็มไฟ ค้างคาวฟ้าร้อง และอีกมากมายรวมกว่า 100 ตัว แม้จะไม่ได้รับอุปกรณ์หรือของดรอปพิเศษจากการฆ่ามอนสเตอร์เหล่านั้น แต่สิ่งที่พวกเขาได้กลับมาคือคริสตัลระดับต่ำจำนวนมาก และคริสตัลระดับกลางจากการสะสมพลังงานของมอนสเตอร์บางกลุ่มที่วิวัฒน์ใกล้ระดับกลาง เส้นทางของพลัง เรนและริกเลือกจะไม่หยุดกินคริสตัลระดับกลางที่ได้รับ พวกเขากินมันอย่างต่อเนื่องภายใต้แผนการอันชัดเจน ถ้าเราจะก้าวข้ามขีดจำกัดของชั้นที่1คะแนนระดับกลางต้องเต็มก่อน คริสตัลแต่ละชิ้นให้คะแนนไม่แน่นอน บ้างได้บวก 0.5 บ้างบวก 1.0 หรือบวก 0.9 แล้วแต่คุณภาพของมอนสเตอร์ต้นกำเนิด แต่หลังจากการล่าต่อเนื่องไม่หยุดหย่อน ในที่สุด เสียงแจ้งเตือนแห่งความก้าวหน้า เสียงแจ้งเตือน คุณได้รับคะแนนระดับกลางบวก 0.8 คุณได้รับคะแนนระดับกลางบวก 0.9 คุณได้รับคะแนนระดับกลางบวก 1.0 เสียงแจ้งเตือน คะแนนระดับกลาง 10 พร้อมเลื่อนระดับวิวัฒนาการ สถานะผู้วิวัฒนาการเรน ระดับวิวัฒนาการ 1 คะแนนระดับต่ำ 10 เลื่อนระดับชั้นได้ คะแนนระดับกลาง 10 เลื่อนระดับชั้นได้ ความแข็งแกร่ง 22 สถานะผู้วิวัฒนาการริก ระดับวิวัฒนาการ 1 คะแนนระดับต่ำ 10 เลื่อนระดับชั้นได้ คะแนนระดับกลาง 10 เลื่อนระดับชั้นได้ ความแข็งแกร่ง 22 สะสมเพื่ออนาคต แม้คะแนนจะเต็มแล้วแต่ทั้งสองยังไม่กดเลื่อนระดับวิวัฒนาการในทันที พวกเขายังมีแผนระยะยาว เก็บคริสตัลระดับต่ำไว้เป็นทรัพยากรสำรอง ไม่ใช่แค่ตอนนี้ที่ต้องใช้พลัง เรนกล่าว ถ้าวันใดวันหนึ่ง เราจำเป็นต้องเร่งวิวัฒนาการหรือช่วยเหลือใครสักคนนี่จะเป็นประโยชน์มหาศาล พวกเขาแบ่งคริสตัลระดับต่ำออกเป็นคนละ 50 ชิ้นเก็บไว้ในกระเป๋าอุปกรณ์ที่ทำจากหนังมอนสเตอร์กันแรงกระแทกและความชื้น มองหาเส้นทางกลับ เมื่อครบ1 เดือนทั้งสองตัดสินใจหยุดล่าชั่วคราวเพื่อพักฟื้น และมองหาพื้นที่ปลอดภัยที่เหมาะสมกับการกลับออกไปสู่โลกภายนอก พวกเขาเลือกถ้ำใต้ผาใหญ่บริเวณริมลำธารตื้น ที่พอมีทางเดินเข้าออกและซ่อนตัวได้ดีจากสายตาของมอนสเตอร์ ตรงนี้แหละ เรนกล่าวขณะตรวจสอบความแข็งแรงของทางเข้า เราจะพักสักวันแล้วค่อยออกไป หลังจากนั้นริกพูดเบาๆ หลังจากนั้นเราจะกลับมาพร้อมพลังที่มากกว่าเดิม เรนตอบ สถานะสุดท้าย สถานะผู้วิวัฒนาการ เรน ชื่อ เรน ระดับวิวัฒนาการ 1 คะแนนระดับต่ำ 10 เลื่อนระดับชั้นได้ คะแนนระดับกลาง 10 เลื่อนระดับชั้นได้ ความแข็งแกร่ง 22 สกิล ไม่มี อุปกรณ์ ดาบหมอกคราม ระดับกลาง ทนทาน 92% มีดเขี้ยวแมวเงา ระดับต่ำ ทนทาน 74% ชุดเกราะหนังเกล็ดกิ้งก่าหนาม ระดับต่ำ สวมใส่ ทนทาน 68% กรงเล็บหมาป่าหมอก ระดับกลาง ทนทาน 100% คริสตัลระดับต่ำ 50 ชิ้น สถานะผู้วิวัฒนาการ ริก ชื่อ ริก ระดับวิวัฒนาการ 1 คะแนนระดับต่ำ 10 เลื่อนระดับชั้นได้ คะแนนระดับกลาง 10 เลื่อนระดับชั้นได้ ความแข็งแกร่ง 22 อุปกรณ์ ขวานกระทิงเขาเหล็ก ระดับกลาง ชุดเกราะหนังหมาป่าเกล็ดดำ ระดับต่ำ คริสตัลระดับต่ำ 50 ชิ้น คืนนี้ พวกเขาจะพักและพรุ่งนี้เช้า พวกเขาจะเปิดหน้าต่างระบบ กดปุ่มออก และกลับไปสู่โลกภายนอกอีกครั้ง เพื่อเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่กำลังรออยู่ในดินแดนวิวัฒนาการชั้นที่สอง ตอนที่ 25 ข้อมูลจากโลกภายนอก เสียงแจ้งเตือนเมื่อเข้าสู่โลกภายนอกจางหายไปพร้อมแสงวาบสุดท้ายจากหน้าต่างระบบ เรนปรากฏตัวในห้องพักของตัวเองอีกครั้ง ที่เดิม ห้องเล็กเงียบสงบกลางเมืองเขาเซไปหนึ่งก้าวก่อนจะทรุดลงนั่งบนโซฟาอย่างหมดแรง เวลาที่โลกภายนอกผ่านไป 3 วัน 4 ชั่วโมง 17 นาที เขาเอื้อมมือไปหยิบขวดน้ำในตู้เย็น ดื่มหมดในอึกเดียวก่อนเดินโซเซเข้าห้องน้ำ อ่างอาบน้ำค่อยๆเติมด้วยน้ำอุ่นเขาถอดชุดที่เปื้อนคราบเลือดแห้งและเศษดินจากการล่าตลอดเดือนในดินแดนวิวัฒนาการก่อนจมตัวลงในน้ำอุ่น ดวงตาเรนปิดลงช้าๆ กล้ามเนื้อผ่อนคลายความเหนื่อยสะสมเริ่มระบายออกผ่านไอร้อน เขาไม่ได้หลับ แต่จิตใจเขาผ่อนคลายเกินจะคิดเรื่องใด หลังอาบน้ำเขาโยนตัวลงบนเตียงนุ่มที่คิดถึงมานาน ก่อนหลับสนิทอย่างไม่รู้สึกตัวจนกระทั่งเช้า เสียงแจ้งเตือนมือถือดังขึ้นตอนแสงอาทิตย์ลอดผ้าม่าน เรนลืมตาขึ้นช้าช้ามือควานหามือถือก่อนจะเปิดแอปข่าวสารออนไลน์ ช่วงเวลาที่เขาหายไปโลกภายนอกมีการเคลื่อนไหวอย่างชัดเจนเกี่ยวกับดินแดนวิวัฒนาการ เขาพบข้อมูลหลายชิ้นที่น่าสนใจ ข่าวด่วนจากรัฐบาลกลาง ผู้ที่เข้าไปในดินแดนวิวัฒนาการทุกคนต้องรายงานตัวที่สำนักงานเขต เพื่อทำบันทึกสถิติและตรวจสอบพัฒนาการ มีรางวัลสำหรับการให้ข้อมูลเชิงลึก เรนพึมพำกับตัวเอง คิดจะคุมกันขนาดนี้เลยงั้นเหรอ ไม่ละฉันไม่คิดจะไปรายงานตัวให้ใครทั้งนั้น เขาไล่ดูต่อ ตลาดมืดเปิดใหม่ รับซื้อคริสตัลระดับพลังทุกระดับ อุปกรณ์ที่ drop จากมอนสเตอร์ให้ราคาดี พร้อมแลกเปลี่ยนของหายากและอาวุธพิเศษ เรนเลิกคิ้วอย่างสนใจแม้จะยังไม่คิดขายตอนนี้แต่ก็จดชื่อเว็บไซต์ไว้เผื่ออนาคต ข่าวอื่นทำให้เขานิ่งเงียบ ระบบเริ่มเปิดทางเข้าสู่ดินแดนวิวัฒนาการให้กับทุกคนบนโลกแล้ว ผู้เข้าไปแล้วทะลุ 1,000 ล้านคน บางประเทศสร้างทีมสำรวจหน่วยวิจัยโดยเฉพาะ ผู้ปฏิเสธไม่เข้าไปก็มีจำนวนมากเช่นกัน เขาสังเกตว่าข้อมูลที่หลุดออกมาไม่เหมือนช่วงแรก ตอนนี้ทั้งระบบคะแนนอุปกรณ์การวิวัฒนาการและแม้แต่เรื่องชั้นของดินแดนวิวัฒนาการกลายเป็นข่าวกระแสหลัก หนึ่งในข่าวทำให้เขาชะงักนิดหนึ่ง คำเตือน มีผู้ที่เลื่อนระดับไปชั้นที่2ของดินแดนวิวัฒนาการ ด้วยการสะสมคะแนนระดับต่ำครบ10 แต่กลับไม่สามารถสู้มอนสเตอร์ระดับต่ำของชั้น2ได้เลย ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าความต่างของแต่ละชั้นมากกว่า 10 เท่า เรนพึมพำแค่ชั้นสองก็โหดขนาดนั้นงั้นเหรอ ถ้ารีบเกินไปคงตายเร็วแน่ เขาไม่รอช้าที่จะจัดการเรื่องส่วนตัวที่จำเป็น เรนออกจากห้องพักในช่วงสายไปยังบริษัทเดิมที่เขาทำงานอยู่ก่อนจะเข้าสู่ดินแดนวิวัฒนาการ เขาไม่รู้สึกผูกพันอะไรกับที่นี่มากนัก แต่กลับประหลาดใจเมื่อรู้ว่า กว่าครึ่งของคนในออฟฟิศก็เข้าไปในดินแดนนั่นแล้ว เพื่อนร่วมงานบางคนยิ้มให้เขาบางคนดูระแวงเรนเพียงแต่ยิ้มตอบอย่างเย็นชา ลาออกด้วยเหตุผลส่วนตัวโดยไม่มีใครกล้าถามมากนัก เขาเดินทางต่อไปยังร้านขายอุปกรณ์พิเศษที่เปิดใหม่ระหว่างที่เขาอยู่ในดินแดนวิวัฒนาการ เขาซื้อของจำเป็นมากมาย ทั้งอุปกรณ์ก่อไฟ ยาใส่แผล เชือก อาหารแห้ง กล่องเก็บคริสตัลและผ้าคลุมป้องกันพิษ เมื่อกลับถึงบ้านเขาเตรียมของทุกอย่างไว้เรียบร้อย หน้าจอระบบลอยขึ้นตรงหน้า เวลานับถอยหลัง พร้อมเข้าสู่ดินแดนวิวัฒนาการ ต้องการเข้าทันทีหรือไม่ ใช่ เขาตอบในใจ กำลังเชื่อมต่อ ยืนยันสถานะ ผู้วิวัฒนาการระดับหนึ่ง กำลังส่งตัวเข้าสู่ดินแดนวิวัฒนาการชั้นที่หนึ่ง แสงสีฟ้ารอบตัวสว่างวาบ เมื่อเรนลืมตาขึ้นอีกครั้งเขาก็กลับมาอยู่ในป่าทึบแห่งดินแดนวิวัฒนาการชั้นที่หนึ่งที่ที่เขาจากมาเมื่อวันก่อน เขาเหยียบย่ำผืนดินอย่างคุ้นเคย สูดอากาศลึกๆ เริ่มกันต่อเลยแล้วกัน